นี่นะครับที่เราเพาะไว้ตั้งแต่วันที่2 พฤศจิกายน 64 ปีที่แล้วนะครับ ใหญ่หน่อยนะครับ น่าจะแยกได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการแยกแต่ เดี๋ยวถ้าแยกแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกที ต้องไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ ต้องซื้อกระถางเล็กๆมาใส่ผมว่างั้นนะแล้วก็อบต่อ บางต้นมันก็ยังเล็กเพิ่งจะงอกออกมาใหม่ก็มีครับ น้องเพิ่งจะงอกออกมาใหม่ก็มี ต้นใหญ่ๆก็มีต้นนี้นี่ก็ใหญ่ มี ประมาณ 3-4 ต้นที่ว่าใหญ่ที่สุด ตอนแรกเลยที่เพาะจากเมล็ดก็เพาะ ด้วยพีทมอส พอเริ่มโตหน่อยผมเพิ่งจะเอาพวก มูลไส้เดือนมาใส่ มูลไส้เดือนมาใส่แล้วก็ มีดินก้ามปู ใส่ปะปายนิดหน่อยครับ เพื่อให้ ได้มีแร่ธาตุมีโปรตีนต้นไม้ได้ เจริญเติบโตต่อไปพอเวลาต้นเขาใหญ่ขึ้นรากเขาก็จะเดินเยอะขึ้น อยู่แบบนี้ก็จะแออัดหน่อย ต้องแยกแล้วครับ โอเคครับวันนี้คลิปก็ ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยว EP หน้าจะ อัปเดตให้ดู เวลาแยกแล้วจะโตเร็วแค่ไหน อยู่ในนี้ก็จะแออัดหน่อยน้องจะไม่ค่อยโตจะไม่ค่อยสมบูรณ์ โอเคครับสวัสดีครับ